เคล็ดวิชากายาสวรรค์ นี่เป็นหนึ่งในเก้าเคล็ดวิชาที่ยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปในสมัยก่อน ฉันเป็นคนเดียวที่มีเคล็ดวิชานี้ และวันนี้ฉันก็สามารถนำสิ่งนี้กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในที่สุด ในอดีต หมิงเหรินสามารถเข้าใจร่างทองอมตะสุริยะซึ่งถือเป็นหนึ่งในสิบสองกายาอมตะ ตอนนี้เรามาดูกัน ฉันจะสามารถเข้าใจอะไรได้บ้าง เอ๊ะ นี่คือ หือ หัวใจงั้นเหรอ เอ๊ะ <coughs> มันเจ็บเหมือนตกนรกที่มีคลื่นเลือดขนาดยักษ์พุ่งเข้าชนใส่หัวใจ ฮ่าฮ่าฮ่า มาเถอะ แสดงให้ฉันเห็นหน่อยเถอะว่าแกจะน่ากลัวขนาดไหน หือ มันจบแล้วเหรอ เอ๊ะ นี่ นี่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม บ้าเอ๊ย วันรุ่งขึ้น ณ ลานฝึกฝน ฮึบ ฮึบ เอ๊ะ ใครกัน โย นี่ไม่ใช่สุนัขที่ติดตามศิษย์หลักงั้นเหรอ หลิวหยวน มีอะไรเร่งด่วนงั้นเหรอ มาคุยกับฉัน รุ่นพี่หลิว ฉันมีงานในมือ ขออย่าทำให้ลำบากใจได้ไหม ฉันไม่สนใจหรอกนะ แกทำร้ายน้องชายของฉัน โจหู ในฐานะพี่ใหญ่ของเขา ฉันต้องนำความยุติธรรมมาให้เขา รุ่นพี่หลิว ได้โปรด อย่าทำให้ฮั่วเหรินลำบากใจได้ไหม เนื่องจากฮั่วเหรินมีงานอยู่ในมือ ได้โปรดปล่อยเขาไป รุ่นพี่ฝาง หากเจ้าไม่พอใจก็มาลงที่ฉันแทน